สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เรามีเรื่องในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะก่อนอื่นเลยค่ะขอเปิดด้วยเรื่องราวสุดเศร้าของวงการดนตรีบ้านเรานั่นเองกับการสูญเสียมือกลองอันเป็นที่รักประจำวงคาราบาวไปนั่นเองนั่นก็คือโก๋คาราบาวนั่นเองค่ะที่ล่าสุดเนี่ยมีการมาเผยข่าวร้ายว่านักโก๋คาราบาวค่ะได้มีการเสียชีวิตในวัยอายุ 50 ปีด้วยโรคมะเร็งตับนั่นเองค่ะล่าสุดทางน้าแอ๊ดคาราบาวได้มีการออกมาโพสต์ไว้อาลัยพร้อมแจ้งสถานที่จัดงานไว้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าทางน้าแอ๊ดเนี่ยเขาได้มีการโพสต์รายละเอียดต่างๆไว้ทาง Facebook ของเขาแล้วก็มีทางด้านแฟนเพจของคาราบาวอีกด้วยแล้วก็ได้มีการแจ้งสถานที่ในการจัดงานเอาไว้นั่นเองค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียคนอันเป็นที่รักแบบนี้ไปด้วยนะคะและมาปิดท้ายด้วยเรื่องราวสุดน่ารักของพระเอกหนุ่มคนนี้กันค่ะนั่นก็คือเรื่องราวของหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะที่ล่าสุดค่ะมีคลิปออกมาเป็นโมเมนต์หวานๆค่ะแบบ feel พ่อแม่ลูกระหว่างหนุ่มณเดชน์สาวยาย่าและน้องแอบิเกลนั่นเองค่ะเรียกได้ว่างานนี้หลายคนที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวเนี่ยก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มัน feel พ่อแม่ลูกชัดๆอยากเห็นโมเมนต์พ่อแม่ลูกแบบนี้มานานแล้วนั่นเองค่ะซึ่งล่าสุดได้ไปเจอกับหนุ่มณเดชน์มาก็ได้มีการถามไถ่ว่าได้มีการไปเจอน้องแอบิเกลไปลองเล่นไปลองอุ้มด้วยแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเห็นลูกสาวคนอื่นน่ารักขนาดนี้ตัวเองอยากมีลูกสาวบ้างหรือเปล่าหนุ่มณเดชน์จะว่าไงไปฟังกันเลยค่ะ
เออน้องน่ารักมากครับ แล้ววันนั้นเพิ่งตื่นนะฮะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยที่จะกลัวน้องร้องไห้ครับปกติบางทีเด็กแบบเพิ่งตื่นก็จะร้องไห้อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้แบบเข้าไปแต่พอสักพักเขาก็เริ่มชินเขาก็ให้อุ้มอะไรเงี้ยครับ หนักมาก
หนักใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าถ้าตัวเองมีลูกคือจะต้องไปแบบต้องไป
ทำไมอ่ะ
ฝึกยกน้ำหนัก
ต้องยกเวทกันนี้เหรอ
คือยกเวทแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแรงเราไม่ได้ มีค่าเลยอะกล้ามเรามันไม่ได้มีคุณค่ากับการยกเด็กเลยอะไรเงี้ยแต่ย่าคือยกแบบสบายมาก
เออเออ อุ้มได้แบบว่า
เห็นท่าเขาไหมคะ
หลายนาทีใช่ไหมคะ
เออคือแบบแล้วผมคือแบบอะไรวะกูแบบยกเวทมาตั้งชีวิต
อะไรวะอะไรวะ
การแบบยกเด็กคนนึงทำไม มันปวดแขนขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ เออเออ
เออถ้าตัวเองมีลูกก็คงจะต้องแบบ ทำการบ้านให้ดีหน่อย
แล้วพอเราได้อุ้มแล้วรู้สึกยังไงบ้างแบบ
ก็อบอุ่นนะครับอบอุ่นนะครับ
อืม
คือน้องเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วน้องอบิเกลน่ารักมากๆแล้วก็อัธยาศัยน้องแบบดีอะน้องคุยเก่งอะไรเงี้ยครับแล้วมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะคุณแม่เขาคงสอนมาดีมากๆอะไรเงี้ย ยังไม่รู้ว่าจะต้องเล่นกับน้องยังไงกลัวน้องแบบไม่สบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกแบบนั้น แต่ก็เป็นความรู้สึกดีนะครับดี
แต่ว่า moment ของการอยู่ด้วยกันทั้งสามคนพี่ญาญ่าพี่ณเดชน์กับน้องเกลน่ารักมากค่ะ
น่ารักไหมครับ รอดูครับรอดู
ภาพในฝันไหมแต่ว่าภาพนี้ในหัวมีแล้ว
รอดูรอดูครับรอดูแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ
เราดู
ครับ
หลายคนบอกว่าเป็น
รอ อนาคตอนาคต
moment ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ moment พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ <coughs> ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ plan ไว้ครับ plan ไว้ว่าถ้า ถ้าแบบ เราพร้อมเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับเราก็
อืม
จะมีน้องกัน
แสดงว่าถ้าเป็นลูกเราเองเราจะไม่เคอะเขิน
อืม
จะไม่กังวลขนาด
ไม่นะฮะผมรู้สึกว่ามันจะมีความสบายใจมีความ
อืม
สนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เลือดเนื้อเชื้อไขเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เราก็อาจจะแบบ เราอาจจะห่วงมั้งไม่รู้ผมไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้น
อืมอืมอืม เออ
ไม่รู้อาจจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ดูผ่านมาในการอุ้มเด็กทั้งที่
ท่าเขาแบบโปรมาก
โอ้ยเขาเล่นกับน้องน่ารักจะตายพี่
เรา อืม
จับห้อยหัวอะไรเงี้ย
แล้วเขาเป็นผู้หญิงนะลูก
เออ ใช่ ผมแบบผมยังอุ้มไม่เฉยนิ่งๆอะไรเงี้ยครับ
เออ
แต่ย่าแบบพาหมุนพาห้อยโหนพาอะไร เขาชอบเล่นกับเด็ก
มีถามยาย่าไหมทำไมยูแบบ ยูอุ้มได้แบบว่าสบายไม่หนักเลยไม่อะไรเลย
โปรเฟส
ถามเหมือนกันครับแต่ย่าบอกว่าพอปล่อยแล้วรู้สึกว่าแขนชาไปหมดคือตอนอุ้มอยู่รู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความดีใจกับความตื่นเต้นที่ได้เจอน้องอะไรเงี้ยมันทำให้น้องรู้สึกว่าแบบมีแรงไหวอยู่ตลอดเวลาแต่พอแบบน้องลงเมื่อไหร่คือแบบแขนแบบแขนหลอยอะเขาเรียก
เออ
แขนแบบหมดแรงเลยอะไรเงี้ยเออแขนเปลี้ยใช่
แขนเปรี้ยอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็เห็นที่ยาย่าให้สัมภาษณ์ไหมบอกว่าที่พี่บอกว่าอยากมีเยอะๆแต่ว่าพี่ถามหนูก่อนไหมคะว่าหนู
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว หนูเป็นคนคลอด
เออ
ครับตามนั้นเลยฮะ
ทำไมไม่มีการเสริมเลย
ไม่มี
เออ
ไม่คือจริงๆอะเขามันแซวแซวเขาเล่นบ่อยว่าอยากมีเยอะๆอะไรเงี้ยเขาก็คุยกันว่าคนเดียวสองคนก็พอแล้วซึ่งความเป็นจริงเราก็คิดอย่างนั้นแหละครับความเป็นจริงเราคิดอย่างนั้นเพราะว่า เราก็อยากให้แบบดูแลแต่ละคนให้ออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยไม่ได้แบบอยากจะมีแบบเยอะอะไรเงี้ย
ก็อย่างที่หนุ่มณเดชน์บอกเลยค่ะว่าภาพอนาคตภาพครอบครัวหนุ่มณเดชน์เนี่ยเขาวาดฝันไว้หมดแล้วเขามองเห็นภาพดังกล่าวแล้วแต่เพียงแค่ตอนนี้รอเวลาที่พร้อมและเหมาะสมเท่านั้นก็จะเกิดข่าวดีขึ้นนั่นเองค่ะส่วนเรื่องน้องแอบิเกลที่ได้ไปเจอกันมาเนี่ยซึ่งหนุ่มณเดชน์เขาบอกว่าตอนแรกก็มีอาการเกร็งๆไม่กล้าอุ้มเพราะว่ากลัวน้องเกลจะร้องไห้เพราะว่าน้องเกลเพิ่งตื่นถ้าน้องเกลร้องไห้หนุ่มณเดชน์คงเสียใจน่าดูนั่นเองค่ะแต่ว่าพอไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยน้องเกลเขาก็จอยได้กับทุกคนซึ่งณเดชน์เขาก็บอกว่าชมเป็นเสียงเดียวเลยว่าน้องน่ารักมากๆคุยเก่งมากเล่นเก่งมากสมแล้วที่หลายคนเนี่ยชอบน้องเอามากๆนั่นเองค่ะเอาว่าไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับเรื่องราวครอบครัวของหนุ่มณเดชน์และสาวยาย่าเขาจะแต่งงานกันเมื่อไหร่และจะมีลูกกันกี่คนคงต้องรออัปเดตกันต่อไปนั่นเองค่ะเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์และ YouTube Madame Channel วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ